สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องรวย Channel สำหรับคลิปนี้จะมาคัดเด่นในส่วนที่เป็นหลักสิบบนอ่ะซึ่งทั้ง สี่ สูตรนี้นะครับ เป็นสูตรใหม่ อ่ะเป็นสูตรใหม่นะครับ ก็สูตรที่เพิ่มเข้ามานั่นคือ สูตรนี้ อาจจะให้ดูสถิติกันก่อนนะครับ อ่าสูตรนี้เริ่มเข้าตั้งแต่ ห้าเจ็ดเก้านะครับ อ่าเข้าที่ตัวเด่นเจ็ด มาในหลักสิบนะครับ ก็ที่อ่าขีดไว้สามขีดนี้นะครับ ก็เป็นงวดที่มาครบบนนะครับ ก็ติดมาทั้งหนึ่งร้อยสิบหน่วยนะครับ อ่าสถิตินะครับ ก็ยังไม่มีงวดไหนที่ผิดนะครับ เข้ามาสิบหกงวดติด อ่า ก็เป็นเป็นสูตรเด่นหกตัวนะครับ หกตัว อ่า งวดที่ผ่านมานะครับ ก็ ติดมาสองตัว เห็นไหมครับ อ่านี่เป็นงวดใหม่แล้วนะครับ เด่นหกเจ็ดสอง สามสี่ห้า ซึ่งสูตรอันนี้ผมจะยึดเป็นสูตรหลักนะครับ สูตรหลัก ก็ส่วนส่วนนี้นะครับลงให้ไว้แล้วนะครับ สูตรที่สองนะครับเด่นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อมาสูตรที่สามนะครับ ก็ตามนี้เลยครับ อ่านี่เป็นสูตรเด่นหกตัวนะครับ อ่าเด่นห้าตัวนะครับสูตรนี้ ก็มีสูตรที่สี่นะครับเด่นหกตัว อ่าสูตรเด่นหกตัวมีสองสูตรกับสูตรเด่นห้าตัวมีสองสูตรก็ทั้งหมดสี่สูตรด้วยกันนะครับ นี่เป็นสูตรเด่นห้าตัวเด่นเจ็ด เก้า สอง สี่ ห้านะครับ ก็จะมาเทียบนะครับทั้งสี่สูตรนี้ ซึ่ง จะเทียบชนย้อนหลังให้ดูก่อนนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่งวดนี้ สาม เจ็ด สอง ก็จะใช้ที่เป็นสูตรใหม่นะครับ เรามาดูกันนะครับตัวแรกนะครับ แปด แปดชนสองสูตร ตัวต่อไปคือเก้านะครับ เก้าชนกันที่สี่สูตร ต่อไปนะครับ ต่อไป เลขสี่ ชนกันที่สามสูตรนะครับ ตัวต่อไปคือห้านะครับ ชนที่สองสูตร ก็จะไม่เอานะครับ ก็จะเน้นเลขที่ชนกันทั้งสี่สูตรนะครับ ก็มีเก้ากับ เลขเจ็ดนะครับเก้ากับเจ็ด ชนกันที่สี่สูตรนะครับ เลขออกสามเจ็ดสอง อ่า หลักสิบ ข้ามที่เลขเจ็ดนะครับ นะครับเลขเจ็ดมาในหลักสิบ ต่อมางวดที่สอง อ่าออกศูนย์สามเจ็ดนะครับ ตัวที่ชนเด่นกันทั้งสี่สูตร อ่านั่นคือ ตัวแรกครับมีสามนะครับ ห้ามีสามสูตร มีหนึ่งที่ชนกันทั้งสี่สูตร ก็ นอกนั้นจะชนกันอ่ะที่สามสูตรนะครับ ก็ได้ตัวเด่นสามกับหนึ่งนะครับออกศูนย์ สาม เจ็ด อ่ะก็เข้าที่ตัวเด่นสาม มาในหลักสิบ อ่ะเราจะได้แบบนี้นะครับก็นำสี่สูตรที่เดินดีเนี่ยมาเทียบชนเราก็จะได้ตัวตัวเลขที่น้อยนะครับ อ่า ก็การที่เรานำอ่าแต่ละสูตรที่มีตัวเลขเยอะๆแบบนี้นะครับมาเทียบนะครับ อ่าซึ่งโอกาสที่มา มากกว่านะครับมีโอกาสที่เป็นไปได้มากกว่านะครับ ก็เรามาดูนะครับ ก็สูตรที่หนึ่งเด่นหกตัวสูตรที่สองกับสามเด่นห้าตัวนะครับสูตรที่สี่เด่นหกตัว อ่า เรามาดูนะครับตัวที่ชนกัน ที่สี่สูตรนะครับ ตัวแรกคือหก อ่าตัวต่อไปนะครับ เจ็ดชนที่สามสูตรนะครับ ก็มี อ่าไม่มีแล้วเห็นไหมครับ เราจะได้ตัวเด่นที่หกตัวเดียวนะครับ ออกเจ็ดหกหนึ่งเห็นไหมครับ ถ้าสี่สูตรนี้มาด้วยกันนะครับ ก็จะได้นี่ครับ น้อยไปอีกครับ แล้วก็ชัวร์ด้วยครับแบบนี้ ต่อมานะครับ วันที่สี่ อ่า เลขออกสองห้าแปด อ่าเรามาดูนะครับตัวชน อ่าหกมีสองสูตรครับตัดออกไปได้เลยครับ อ่าก็ เจ็ดตัวนี้ครับชนกันที่สี่สูตร สองไม่มีครับ สามชนที่สามสูตร อ่าตัวที่สองนั่นคือห้านะครับชนกันที่ สี่ศูนย์ครับ จะได้ที่เจ็ดห้านะครับเห็นไหมครับ เราจะได้ตัวเลขที่ชัวร์กว่านะครับ กับการที่เรานำแต่ละสูตรที่มีเลขจำนวนเยอะๆนะครับมาเทียบชนแบบนี้ นะครับ อ่า ออกสองห้าแปดครับ เข้าที่ตัวเด่นห้านะครับมาในหลักสิบ ต่อมานะครับ อ่างวดที่ห้า เลขออกสองสามห้าหลักสิบเป็นสามนะครับ เรามาดูตัวที่ชน ตัวแรกนะครับ อ่าสี่ชนที่สองสูตร ตัดออกไปได้เลยครับ ห้า มีสามสูตร ก็ศูนย์สองศูนย์ครับ หนึ่งสามสูตร อ่าก็มีเลขสามเห็นไหมครับ จะได้แบบนี้นะครับสาม ชนกัน ที่สี่สูตรแล้วตัวรอง ตัวรองนะครับ อ่าตัวที่ชนกันสามสูตรจะทำเป็นตัวรองก็ได้นะครับ ก็มันมาได้ครับก็ชนกันที่สามสูตรก็มีอ่าหนึ่ง ก็มีห้านะครับ แต่ที่อ่าเด่นสุดเลยนั่นคือสามตัวเดียวนะครับ ออกสองสามห้า เห็นไหมครับเราจะได้เลขที่ไม่เยอะนะครับ อย่างมากได้แค่อ่ะ สองเลขเท่านั้นนะครับ ก่อนน้อยสุดเลยก็คือตัวเดียวเห็นไหมครับ มาจริงๆครับ อ่ะต่อมานะครับ วันที่ผ่านมาเลขออกศูนย์หกแปด ก็นำสี่สูตรที่เป็น อ่าสูตรใหม่นะครับมาเทียบชน ซึ่งจะได้ตัวเด่น อ่ามี เจ็ดไม่ชนนะครับ แปดล่ะ แปดชนสามสูตรครับ ก็มาได้นะครับแปดชนสามสูตร ก็สามชนที่สามสูตร ก็สี่ สามสูตรนะครับ ห้าสองสูตร ก็มีหก อ่างวดที่ผ่านมานะครับ ก็ได้ที่เลขตัวเดียวเห็นไหมครับเลขตัวเดียว อ๋อศูนย์หกแปด อ่าแบบนี้จะชัวร์กว่านะครับแบบนี้นะครับนำสูตรเลขเยอะๆนะครับมาเทียบแบบนี้ อ่า เราจะมาอ่าลุ้นกันนะครับ ลุ้นกันในงวดใหม่ นั่นคือของงวดสิบเจ็ด มกราคมปีหกห้านะครับ เราจะมาลุ้นกัน ก็สูตรที่จะใช้นะครับก็เป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่ทั้งสี่สูตร สูตรหลักก็คืออันนี้นะครับ อ่าอันนี้เป็นสูตรหลัก ก็งวดใหม่ได้ที่อ่าหกเจ็ดสอง สามสี่ห้า สูตรเด่นหกตัวนะครับ ต่อมาสูตรที่สอง อ่าเด่นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็เป็นสูตรเด่น ห้าตัว ต่อมาสูตรที่สาม เด่นห้าตัวนะครับ เด่นเจ็ด เก้า สอง สี่ ห้า สูตรสุดท้าย นั่นคือสูตรที่สี่ เด่นหกตัว ก็ทั้งสี่สูตรนี้นะครับยังไม่มีงวดไหนที่ผิด เราจะมาลุ้นกันนะครับ หลักสิบงวดใหม่นะครับ ตัวแรก หก อ่า หกไม่มี อ่าสูตรที่ชนนะครับเพราะฉะนั้น เป็นอ่าเป็นเลขดับนะครับ ติดดับแล้วครับหกตัวนี้ ต่อไป เลขเจ็ดนะครับ อ่าเลขเจ็ดตัวนี้นะครับ อ่าชนกันนะ ที่สามสูตรมาได้นะครับชนกันที่สามสูตรถ้าสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดนะครับ ต่อ ไปตัวที่สามตัวที่สองนะครับเป็นเลขสอง ชนกันอ่า สี่สูตรนะครับ เราได้แล้วครับตัวแรกคือสอง ตัวต่อไป อ่าเลขสาม มีสามสูตร มีสามสูตรนะครับ ก็ เรามาดูก่อนนะครับตัวที่ชนสี่สูตรก็มี อ่าเลขสี่นะครับที่ชนกันทั้งสี่สูตร อ่างวดนี้ ตัวเด่นยังมีนะครับ ที่สองกับสี่ เด่นหลักสิบบนนะครับ อ่าเด่นที่สองเลขนี้นะครับหรือใครจะอ่า เล่นตัวรองก็ได้นะครับที่เป็น เจ็ด เจ็ด สามนะครับตัวรอง มีเจ็ดกับสาม ก็จะกลายเป็นเด่นสี่ตัวนะครับ แต่เราจะอ่า อ่ายึดตัวเด่นนะครับเป็นหลักนะครับนั่นคือสองกับสี่ครับงวดนี้เด่นที่หลักสิบบน อ่ะจะมาไหมรอรู้นะครับ ก็จากที่เทียบชนให้นะครับก็ทั้งหมด อ่าหกงวด ด้วยกันเนี่ยหกงวดก็จะมาแบบนี้ครับก็งวดที่อ่าชนเด่นกันนะครับอย่างมากก็มีแค่สองเลขเท่านั้นนะครับสองเลข ไม่เยอะนะครับสองเลขก็มีอ่างวดที่ชนเด่นตัวเดียวก็มีนะครับก็มีสามงวดติด อ่ามีงวดนี้นะครับที่ออกเจ็ดหกหนึ่งกับสองงวดนี้นะครับ อ่าก็นำสี่สูตรเด่นมาเทียบชนนะครับเราก็จะได้ อ่าตัวเด่น นะครับ ที่ชัวร์ๆนะครับ อ่าสองสี่นะครับงวดนี้ ก็ถ้าอ่าถ้ามาที่สองสี่นะครับ อ่าได้เฮแน่นอน อ่ะตัวรองจะเขียนไว้ให้นะครับ อ่ะเจ็ดกับสาม ก็ส่วนตัวนะครับ ก็ยังมั่นใจในสูตรนะครับ มันยังมั่นใจในสี่สูตรนี้อยู่นะครับ อาจจะมีมานะครับ ตัวใดตัวหนึ่ง สองกับสี่ อ่ะก็จะได้ตามนี้นะครับ สอง สี่ จัดไปครับ สอง สี่ อ่าหลักสิบบนงวดนี้นะครับ ติดที่เลขคู่นะครับ ซึ่งลงให้ไปแล้วนะครับ สู่คู่คี่นะครับ งวดใหม่เด่นที่เลขคู่อ่า ก็ตามนี้นะครับ ก็ถ้าไม่ชอบผ่านไปได้เลยนะครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ก็สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกๆไลค์และทุกๆกำลังใจ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ